ครับผม พันตรีนิรพลสุทธิ
การมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดครับ
ตรงหน้าเปี้ยง ไปลง พร้อม พระอนุสาวรีย์พระเจ้าสุรวงศ์บริเดช ตรงหน้าเปี้ยง
ครับปัจจุบัน หน่วยได้ติดตามสถานการณ์ซึ่งเป็น จุดสีน้ำเงินสามเหลี่ยม
ไปอ่ะร้อยโลไกลนะ ใส่เครื่องป้า
ยัด ยกอกอัพ กองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมารับทราบนโยบายของกองทัพบกด้านการบรรเทาสาธารณภัย
ผู้ประสบภัยพิบัติ ในพื้นที่จังหวัดน่านเมื่อได้รับการร้องขอ หรือเมื่อเกิดภัยพิบัติรวมสี่อำเภอ สามกองพันทหารม้าที่สิบห้ากรมอำเภอทุ่งช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอบ่อเกลือ และป่าไม้ อันเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำหลายธนรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกอบกับสภาพอากาศในไทยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม สอง ภัยแล้งในด้านต่างๆเป็นวงกว้าง ดังนั้นการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นอย่างยิ่ง โดยระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดการในพื้นที่จังหวัดน่านอย่างต่อเนื่อง และลำดับต่อไป
นะครับ หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่ให้มาติดตามและประเมินผลในเรื่องบัญชีการบรรจุกำลัง รวมทั้งยุทโธปกรณ์ที่ขาดสาวไทยเนี่ยถือว่าเป็นงาน ปิดทองหลังพระสิ่งใดที่ สามารถช่วยเหลือก็ยินดี
ฉีดได้ไกลไหม
ไกลอยู่ครับ ครับ ครับ
วันทยาหัด ยกอกอึบ มือลงค่ะ
อันนี้เครื่องมืออะไรบ้างครับ
สามารถปั๊ม ช็อคไฟฟ้าได้บางคนก็ไม่สามารถช็อคไฟฟ้าได้ปกติถ้าเราอยู่โรงพยาบาลคุณหมอเขาจะเป็นคน
อุบัติเหตุ รถชนด้านหน้าสลบหรืออะไรได้รับบาดเจ็บเนี่ยได้ปฐมพยาบาลตัวนี้จะเป็น
อลูมิเนียม เป็นเรืออลูมิเนียมครับ ครับ
ทางกสิกรช่วยมาประมาณหก ไม่ได้ใช้งาน
ตรงนั้นมาก่อนครับเรือเรือน้ำ
ได้ใช่อันนี้คือตัวประยุกต์อันนี้ใช้กระถางเนี่ย
ไม่ต้องสั่งเออทำนองนั้นผมอาจจะมึนๆอยู่
ลึก
ถ้าลึกจริงตอนนี้คือได้
อัตโนมัติแต่ถ้าทั่วไปถ้าบอกตรงตึงในยกอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องนั่นนะ
ไม่ต้อง
ที่ผมไม่รู้ว่ามันมีแบบ เออน่าจะมีอ่ะ พวกอะไรอ่ะ หน่วยหน่วยไหนไม่รู้แบบแบบเป็นเหล็กเลย
ตรงหน้า ยัด ยกอก อึ๊บ มาลง ระเบียบ
เยี่ยมเยี่ยม ใช้เวลาเอ่อ ที่ว่าแบบอินเทอร์เน็ตจำเป็นเสมอไปไอเนี่ยพวกพี่ที่อยู่ร้อยโลไกลเนี่ยตัวเนี้ย
ยัด ยกอก อึ๊บ
ที่อำเภอเวียงสาครับ จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
ระเบียบพัก
มีสี่อำเภอครับ มีอำเภอกลางครับ
จะโซนบนเป็น
เข้าวังผา
หวอครับไซเรนครับ
สมัยเก่าอะนะ
ครับ
เป็นมากเลยอะตัวนี้คือที่พี่ตู้ว่าไฟมันลามหรือใช้ตัวนี้
เพราะว่าเวลาท่วมมันจราจรคนมัน ต้องจัดระเบียบ
ตามระเบียบพัก
อันนี้
สิบห้า
ใช่ถ้าถ้ามันไกลอ่ะเอานี่ฮะเพียงแต่
แต่แต่ความความยังเป็น
ครับภาพภาพจะอยู่ที่จอนี่ครับ
ใส่นานไหม
ไม่นานครับ
โอเคลองดู
อันนี้ใช้คอมครับ
อ๋อใช้คอม
ครับแต่ว่ามีตัวหนึ่งเนี่ยครับใช้ทำทำเป็นลักษณะ
ในป่าก็ได้
ตรงหน้า ยัด ยกอก
ครับนิ่งครับ